วิชานินจาแยกเงาพันร่าง <laughs> ไม่ใช่นะมันนารูโตะอันนี้มันวันพีซคนละเรื่องกันเล่า สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel ครับและคลิปนี้ครับ 5 อันดับความสามารถแยกร่างในวันพีซนะครับเหมือนกับว่าการใช้คาถาแยกเงาพันร่างในโหมดเซียนไม่ใช่ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่อ้อย เดี๋ยวคนดูสับสนนะครับเอาละครับคลิปนี้ครับก็จะเป็น 5 คนนะครับที่มีความสามารถในการแยกร่างได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า 5 คนนี้ครับมีใครกันบ้างครับอันดับที่ 5 เลยครับ Mr.3 ผู้ที่ใช้ความสามารถของผลโดรุโดรุผลเทียนครับสามารถแยกร่างด้วยการใช้เทียนนี่นะครับก๊อปปี้ร่างตัวเองครับได้เป็นหลายร่างเลยนะฮะเพื่อทำให้คู่ต่อสู้ไขว้เขวแล้วก็สับสนได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ Mr.3 นั้นยังกากๆอยู่นะฮะสามารถสร้างร่างแยกได้ก็จริงครับแต่ว่าไม่สามารถควบคุมร่างแยกของตัวเองได้ครับก็จะเป็นร่างแรกที่แบบว่ายืนแข็งทื่อๆอยู่อย่างนั้นนะฮะ แล้วผมว่าถ้า Mr.3 นี่มันเก่งๆมันโหดๆกว่านี้ครับก็คงจะสามารถควบคุมร่างแยกของตัวเองได้ครับก็คงจะไปคล้ายๆกับกรณีของแคร็กเกอร์ครับที่สร้างบิสกิตออกมาแล้วก็ควบคุมได้ครับผมว่ามันน่าจะโหดอย่างนั้นเลยนะฮะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า Mr.3 เนี่ยมันจะมี moment โหดๆกับเขาอย่างนั้นบ้างหรือเปล่าครับเพราะดูแล้วฮะ character ของ Mr.3 นี่จะมาสายฮาซะมากกว่านะ <laughs> อันดับที่ 4 ครับเธอเป็นหญิงสาวขี้ขโมยที่สวยที่สุดในวันพีซครับนามิหญิงสาวที่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ดั่งใจนึกครับเธอสามารถแยกร่างตัวเองด้วยการใช้ท่ามิราจของเธอนะครับซึ่งท่ามิราจเนี่ยมันก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติครับมันเป็นภาพลวงตาที่เกิดจากการหักเหของแสงครับในตอนที่นามิสู้กับแคลิเฟอร์ครับเธอสามารถแยกร่างของเธอเนี่ยออกมาได้ถึง5ร่างเลยนะฮะสร้างภาพลวงตาออกมาได้4ร่างครับแล้วก็มีร่างเธอร่างจริง1ร่างรวมเป็น5ร่างฮะอันนี้ผมว่ามันก็ดูดีกว่า Mr.3 ขึ้นมาเยอะเลยเหมือนกันนะเพราะ Mr.3 สร้างร่างแยกออกมาแล้วก็แข็งทื่อๆอยู่อย่างนั้นนะแต่นามิครับสร้างภาพลวงตาออกมาครับภาพลวงตาของนามิเนี่ยครับก็จะสามารถเคลื่อนไหวทำอะไรเหมือนกับร่างต้นเลยนะครับซึ่งมันจะทำให้ดูสมจริงแล้วก็เป็นประโยชน์ในการต่อสู้มากกว่า Mr.3 เป็นไหนๆเลยฮะอันดับที่3ครับโดฟลามิงโก้ครับผู้ที่ใช้ความสามารถของผลด้ายครับโดฟลามิงโก้ใช้ด้ายของตัวเองเนี่ยครับสร้างร่างแยกออกมาที่มีชื่อท่าว่าอัศวินด้ายดำครับสามารถสร้างร่างแยกออกมาได้1ร่างนะครับแต่ถึงแม้ว่าโดฟลามิงโก้จะสร้างได้แค่1ร่างนะครับแต่ว่าก็เป็น1ร่างที่เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าร่างด้ายของโดฟลามิงโก้นี่แม่งโหดจริงๆนะคือพลังมันแข็งแกร่งมากครับสามารถเอาไปฟัดกับลูฟี่ได้เลยครับทั้งๆที่เป็นร่างแยก <laughs> แม่เจ้าครับมันจะโหดไปไหนครับเนี่ยร่างแยกของโดฟลามิงโก้เนี่ยเรียกได้ว่าเข้าขั้นเก่งเลยนะครับแล้วก็อันดับที่2ครับตัวละครใหม่ๆเลยนะครับ ชาร์ล็อตบลูเล่ครับบลูเล่เป็นลูกสาวของบิ๊กมัมครับเธอกินผลปีศาจกระจกเข้าไปครับผลมิรามิราฮะเป็นผลกระจกที่สามารถสะท้อนการโจมตีกลับไปได้ครับและในตอนที่เธอปรากฏตัวออกมาครับเพื่อขัดขวางพวกลูฟี่ไม่ให้ไปพบเจอกับซันจิครับเธอก็ใช้ความสามารถของเธอนี่แหละครับสร้างนามิสร้างชอปเปอร์สร้างซันจิออกมาเป็นเข่งๆเลยนะ <laughs> และคนพวกนี้ก็สามารถต่อสู้แล้วก็เคลื่อนไหวได้ด้วยนะฮะก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งของบลูเล่ที่ใช้ป่วนคู่ต่อสู้ได้พอสมควรเลยล่ะครับพอผมเห็นบลูเล่แล้วก็ความสามารถของบลูเล่เนี่ยคือผมนึกถึงอะไรรู้ไหมฮะผมนึกถึงการ์ตูนเรื่องคนแคระกับสโนไวท์ครับสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7นั่นแหละก็คือมันจะมีแม่มดใช่ไหมครับแม่มดที่มันจะไปคอยมองกระจกคอยส่องกระจกแล้วก็ถามกระจกว่าใครงามเลิศในปัตตภีและตัวเธอเองเนี่ยก็จะคิดว่าตัวเธอเองนะสวยที่สุดในจักรวาลในโลกล่านี้แล้วครับไม่ให้ใครมาสวยกว่าด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าใครสวยกว่าครับอย่างในการ์ตูนฮะสโนไวท์สวยกว่าแม่มดก็จะไปฆ่าสโนไวท์อีกนะครับในการ์ตูนเนี่ยฮะซึ่งมันเหมือนกับบูเล่เลยครับเพราะว่าไอ้บูเล่เนี่ยพอเห็นนามิมันก็ไม่ชอบนามิใช่ไหมครับเพราะว่านามิสวยกว่า อยากจะขีดข่วนอยากจะทำลายใบหน้านามิครับและตัวเธอเองก็มีกระจกด้วยนะครับครอบครองกระจกไว้อยู่นะแล้วก็มีจมูกยาวๆครับซึ่ง character มันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับพวกแม่มดยังไงอย่างนั้นเลยนะ <laughs> และมาถึงอันดับที่1ครับคนที่ใช้ความสามารถแยกร่างที่น่าจะเก่งแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดในวันพีซเท่าที่ข้อมูลมีอยู่ณปัจจุบันนี้ครับชาร์ล็อต แคร็กเกอร์นั่นเองครับชาร์ล็อต แคร็กเกอร์ก็เป็นระดับแม่ทัพของบิ๊กมัมเลยครับเขาเป็นมนุษย์บิสกิตที่กินผลบิสบิทเข้าไปครับสามารถสร้างบิสกิตขึ้นมาได้จำนวนนับไม่ถ้วนครับแล้วก็สามารถควบคุมได้ตามใจชอบอีกด้วยฮะทางด้านแคร็กเกอร์นี่ก็สมกับเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าความสามารถของเขานี่โหดจริงครับร่างแยกที่แยกออกมานี่แข็งนะครับแข็งแกร่งเท่านั้นยังไม่พอครับยังใช้ฮาคิได้ด้วยฮะแถมไม่ว่าจะทำลายร่างแยกของแคร็กเกอร์ไปเท่าไหร่นะครับเขาก็จะสามารถสร้างทดแทนขึ้นมาได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็กว่าที่ลูฟี่จะจัดการได้เนี่ยครับก็เล่นเอาแทบแย่เหมือนกันเลยนะครับยังดีนะครับที่มีนามิคอยช่วยครับเพราะว่าบิสกิตเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นขนมใช่ไหมครับพอโดนน้ำที่นามิสร้างฝนขึ้นมาเนี่ยครับมันก็จะอ่อนตัวไปครับนามิก็สามารถช่วย support ลูฟี่ในการต่อสู้ครั้งนี้ได้เยอะเลยทีเดียวครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับวิชาคาถาแยกร่างของนารูโตะทุยไม่ใช่ ก็ยังจะเล่นไม่เลิกนะครับกับ 5 คนที่มีความสามารถในการแยกร่างนะครับมาดูสติ๊กเกอร์ไลน์ของผมบ้างครับน้องแก้มป่องจอมป่วนนะครับสามารถโหลดไปใช้ได้เลยนะครับถ้ายังไม่มีก็ต้องรีบมีไว้เป็นที่ครอบครองแล้วนะครับเดี๋ยวไม่งั้นจะเชยเอานะฮะเดี๋ยวไปดูที่ช่วงต่อไปกันเลยดีกว่าครับช่วงถามดีๆตอบกวนๆครับ คอมเมนต์แรกครับบอกว่าบอลไทยเสมอกับออสเตรเลีย 2-2 ครับเสียดายชีพ <laughs> อันนี้ผมก็ดูครับคือโหแม่งเป็นบอลที่มันมากครับแต่ คือยังไงอ่ะคือไทยทำได้1ประตูนะครับที่เป็นการต่อบอลเข้าไปทำประตูนะครับส่วนอีก3ประตูที่เหลือที่ทำให้เสมอ 2-2 เนี่ยครับคือแม่งจุดโทษหมดเลยครับคือกรรมการครับมึงจะเป่าจุดโทษอะไรเยอะแยะขนาดนั้นครับเนี่ยคือเกมเดียวครับแม่งเป่าจุดโทษ3จุดโทษนะและที่เซ็งที่สุดก็คือจุดโทษสุดท้ายเนี่ยครับที่ทำให้ไทยโดนตีเสมอครับคือมันไม่น่าฟาวเลยครับบอกตรงๆครับในฐานะที่ผมก็เป็นคนที่เตะฟุตบอลอยู่คนนึงนะครับชอบกีฬาฟุตบอลนะทั้งเชียร์ทั้งดูแล้วก็ทั้งเล่นเองครับคือแม่งไม่ฟาวหรอกครับไอ้ลูกนั้นนะฮะแล้วมันก็ดันทะลึ่งเป่าจุดโทษนะฮะแล้วก็โดนตีเสมอไปครับโอ้เซ็งมากครับแทนที่ไทยจะได้3แต้มในบอลโลกนะครับก็เลยได้แค่แต้มเดียวซะอย่างนั้นไปฮะ น่าเสียดายเหมือนกันครับไม่เป็นไรครับปีหน้าเอาใหม่นะฮะเอาใจช่วยต่อนะครับบอลไทยยังไงก็อยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะครับแต่ที่สำคัญครับผมอาร์เซนอลผมครับตอนนี้ครับกำลังอยู่ในเส้นทางแชมป์พรีเมียร์ลีกครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยังโอเคอยู่นะ <laughs> นะฮะเชียร์บอลไทยเสร็จแล้วครับมาช่วยเชียร์อาร์เซนอลผมต่อด้วยนะครับผมจะได้คว้าแชมป์นะฮะมาอยู่ในกำมือกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับคือแม่งไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาเป็น10 ปีฮะอาร์เซนอลเซ็งมากทุกวันนี้ก็ยังเชียร์อยู่ครับอาร์เซนอลนี่แม่งก็ไม่เคยทำให้สบายใจเลยนะต้นปีก็เล่นดีอยู่นะฮะแต่พอท้ายปีปุ๊บกูกลับไปที่4อีกแล้วครับนี่แหละครับคืออาร์เซนอลนะ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปดีกว่าฮะผมดูคลิปของพี่แล้วมันไม่ค่อยสนุกอะแต่ก็จะกลับหายใจดูพี่กวย <laughs> ครับบอกว่าคลิปเราไม่สนุกไม่พอนะครับยังต้องกลั้นหายใจดูครับกลั้นหายใจดูไม่พอคือมาด่าเราทิ้งท้ายอีกนะฮะ แม่เด็กสมัยนี้นะคือช่างก้าวร้าวอะไรสักจริงนะฮะก้าวร้าวจริงอะไรจริงนะครับ นะ เอายังไงดีคอมเมนต์นี้ ไปคอมเมนต์ต่อไปเลยดีกว่าฮะ ช่วงนี้ทำแต่งานไม่ค่อยได้มาดูพี่โปรดเลย โอ้โหนี่สุดยอดมากครับคือทำงานใช่ไหมครับช่วงนี้ฮะก็น่าจะเป็นหัวอกเดียวกับผมเลยครับผมช่วงนี้ก็งานเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมคือผมก็ทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าทำงานเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปผมย้อนหลังก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหาครับผมเราก็เน้นทำงานไปก่อนแล้วกันนะครับงานหลักยังไงก็ต้องมาก่อนนะครับก็ขอให้ทำงานอะไรให้มันเสร็จลุล่วงนะครับทำงานเคลียร์งานอะไรให้มันเสร็จก่อนปีใหม่นะครับจะได้ดูคลิปผมอย่างสบายใจแล้วก็ไปเที่ยวปีใหม่ได้อย่างสบายใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะปีใหม่แล้วยูฮูยูฮูปีใหม่แล้ววันหยุดวันหยุดวันหยุดจะได้ทำคลิปทำคลิปทำคลิปยูฮู ต้องให้ลูฟี่ไปเรียนหมัดไคโอซะแล้วไม่งั้นสู้พวกเทพๆในโลกใหม่ไม่ไหวโอ้โหหมัดไคโอเลยล่ะครับถ้าเกิดว่าลูฟี่นี่แม่งเรียนหมัดไคโอจริงนี่คือลูฟี่นี่แม่งยังไงก็ชนะทั้งโลกใหม่อยู่แล้วครับหมัดไคโอนี่แม่งโหดเกินนะ <laughs> เป็นพลังระดับเทพเลยนะครับหมัดไคโอเนี่ยครับแต่ขอโทษทีครับน้องครับมันคนละเรื่องกันนะ <laughs> ไอหมัดไคโอมันดราก้อนบอลครับอันนี้มันวันพีซครับให้ลูฟี่เป็นผู้ใช้ความสามารถของผลปีศาจที่ตื่นแล้วก็น่าจะโหดอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ต้องถึงขั้นหมัดไคโอก็ได้นะ <laughs> ถ้าเกิดว่าใช้หมัดไคโอเนี่ยมันจะเวอร์เหนือระดับไปอีกนิดนึงนะครับซึ่ง <laughs> ลูฟี่มันจะโหดเกินไปนะฮะเอาเป็นว่าขอให้เราได้เห็นความสามารถในการตื่นของผลปีศาจของลูฟี่นี่ผมว่าก็น่าจะโหดอยู่แล้วนะฮะโอเคครับผมตามนั้นไปฮะผลที่น่ากลัวที่สุดก็คือผลเอกประยุทธ์แฮ่ <laughs> คืออันนี้ฮาจริงครับผ่านอยู่ครับมุกนี้ฮะ ผลอะไรที่น่ากลัวที่สุดผลเอกประยุทธ์เฮ้ยแหมไปเอาเขามาแซวมาล้อเลียนมาเล่นอีกแล้วนะครับนี่เป็นระดับผู้นำประเทศนะก็คือ ไม่ได้กลัวว่า channel ผมนี่จะปลิวหรือว่าจะมีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมครับแฟนเพจที่น่ารักแต่ละท่านนะคือ เอาท่านผู้นำสูงสุดของเรา <laughs> มาผู้ยิ้มผู้ยำได้เสมอเลยนะครับ ปกคลิปหน้าเตะไข่อาคาอินุจังอันนี้คือไปเห็นปกคลิปของ พลังผลปีศาจที่เหนือกว่าผลปีศาจได้เลยครับมันจะมีตัวอาคาอินุอยู่นะครับซึ่ง มันก็ยืนท่าแบบว่าจังก้าอยู่ครับแล้วก็ถ่างขากว้างๆอยู่ครับซึ่งก็เป็นท่าที่ล่อตาล่อใจได้เหมือนกันนะครับ หมั่นไส้จนอยากจะเตะไข่เลยอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเตะไข่อาคาอินุนี่ก็ระวังนิดนึงนะว่าไข่มันคงจะร้อนน่าดูครับเป็นไข่ลาวานั่นเอง <laughs> มุกนี้18บวกเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยเด็กดูเยอะซะด้วยนะฮะ <laughs> พี่ใครว่าไม่ต้องไปใส่ใจพี่ทำดีแล้วผมชอบคลิปพี่มากดูแล้วยังกระดูอนิเมะเลยเฮ้ยจริงดินี่ผมคือ feeling ในการดูคลิปผมนี่เหมือนกับดูแอนิเมชันเลยแหละครับโอ้โหสุดยอดครับ <laughs> เฮ้ยนี่ชมหรือว่าคือยังไงประชดหรือเปล่าเนี่ยดีใจแล้วเนี่ย ที่มีคนมาบอกอะไรขนาดนี้นะก็ถ้าเกิดว่าน้องชมจริงๆก็ขอบคุณนะแต่ถ้าเกิดว่าน้องประชดก็แล้วแต่น้องนะ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปดีกว่าฮะ ได้ดูแล้วเย้ฟลามิงโก้ตัวเต็งฮ่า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 แต่ว่าคือคลิปที่น้องเขามาเม้นเนี่ยมันไม่มีตัวโดฟลามิงโก้เลยครับไม่มีข้อมูลอะไรที่มันเกี่ยวกับโดฟลามิงโก้ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าน้องดูคลิปนี้ครับน้องจะได้เห็นโดฟลามิงโก้ประมาณ1นาทีนะ <laughs> สงสัยจะเป็นแฟนคลับโดฟลามิงโก้นะครับคือยังไม่ทันได้ดูคลิปเลยนะครับมาบอกว่าโดฟลามิงโก้เนี่ยเป็นตัวเต็งซะแล้วนะครับก็คงจะเป็นแฟนคลับที่แบบว่าเหนียวแน่นเหนียวหนึบของโดฟลามิงโก้นะครับอะไรจะขนาดนั้นฮะไม่ต้องเสียใจนะครับที่คลิปที่แล้วไม่ได้เห็นหน้าโดฟลามิงโก้ครับก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับเห็นโดฟลามิงโก้ก็ประมาณแวบหนึ่งนะ เอาละครับขอจบช่วงถามดีๆตอบกวนๆไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมกับ KOMNA Channel ครับสวัสดีครับ